ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ อุ้มบุญ แชนแนล จะมากล่าวในหัวข้อ อย่าลืมท่องไว้นะ เพียง7คำนี้ เพียง5 นาที ช่วยชีวิตทั้งวันทั้งคืน จะโชคดี วันนี้กับผมมีประโยคให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจ ในยามที่ท่านเจอความเครียด และความกดดัน ความผิดพลาด ที่เกิดขึ้น แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องอื่นใดก็ตาม แม้มันเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นเรื่องยากที่เราจะปฏิเสธ ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริง ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นแล้ว และกำลังสร้างความลำบากใจให้กับตัวเราเอง รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานของเราด้วย คนทำงานจำนวนไม่น้อยที่ตกอยู่ในสภาวะเครียดและกดดัน เมื่อต้องรับมือกับความผิดพลาดและความล้มเหลวที่เกิดจากการทำงาน บางคนเลือกที่จะรับผิดชอบทั้งหมดไว้กับตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เพราะบางปัญหามีไว้แก้ไข ไม่ใช่มีไว้เพื่อกดดันตัวเอง การหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดต่างหาก คือคำตอบของปัญหานั้นๆ และแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้ความผิดพลาด อยู่กับตัวเรานาน เมื่อใดก็ตาม ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเครียดจากการทำงาน อย่าลืมบอก7ประโยคนี้กับตัวเอง แล้วเราจะรู้ว่า ความผิดพลาด ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่เป็นบทเรียนบทหนึ่งที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ และเติบโตขึ้นอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเอง ประโยคแรกที่ควรพูดก็คือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ไม่มีวันที่จะอยู่กับเรานาน พอมันเข้ามาแล้ว มันก็ผ่านไป ปัญหาต่างๆอายุมันสั้นเพียงแค่หันหลังให้มันกับปัญหาเหล่านั้น ปัญหาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ แต่การหันหลังให้กับปัญหานั้น หมายความว่า เรากำลังหาทางจัดการมันอยู่ โดยที่ไม่ยอมให้มันทำให้เราทุกข์ใจนั่นเอง ไม่ใช่หมายความว่า เราวิ่งหนีปัญหาเพียงอย่างเดียวนะครับ ประโยคที่สองนั่นก็คือ เราทำดีที่สุดแล้ว เมื่อไรก็ตามเรารู้สึกถึงความผิดหวัง อย่ามัวแต่โทษตัวเอง สิ่งที่เราต้องทำเรา ได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่ปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขคนเดียวได้ และจงมั่นใจว่า ไม่มีใครทำได้ดีกว่าเรา อย่าให้ความหม่นหมอง ในใจมาทำลายความเชื่อมั่นของเรานะครับ ประโยคที่3นั่นก็คือ มันคือบทเรียนที่แสนพิเศษ ความผิดพลาดนั้นไม่ได้นำมาซึ่งความผิดหวังเสมอไป เพราะบางครั้งปัญหาคือบทเรียนที่แสนวิเศษ มันสอนให้เรารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ผิด และสิ่งไหนคือสิ่งที่เราไม่ควรทำ และจำไว้ว่าหากเราไม่เคยทำผิดพลาดมาก่อน เราจะไม่รู้เลยว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง และสามารถทำได้ เราจึงควรจดจำความผิดพลาดเอาไว้ เพื่อเป็นบทเรียนนะครับ เพื่อเราจะได้ทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ประโยคที่ 4 นั่นก็คือ ความท้าทายทำให้เราเข้มแข็ง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้ และสิ้นหวัง แต่เราจะไม่มีวันรู้สึกเช่นนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง เพราะเราได้เรียนรู้แนวทางและวิธีคิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว เราได้เรียนรู้ว่าวิธีที่ดีที่สุดของแต่ละปัญหา คืออะไร และเราต้องแก้ไขอย่างไร เมื่อปัญหาเกิดขึ้น และไม่ได้ทำให้เราย่ำแย่จนหาทางออกไม่ได้เลย เราก็จะเก่งและเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน ประโยคที่ 5 นั่นก็คือ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก เตือนสติตัวเองไว้เสมอว่า ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ไม่มีปัญหาไหน ที่ไม่มีทางออก หรือไม่มีใครที่จะแก้ปัญหานั้นไม่ได้ แต่การแก้ปัญหานั้น อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือโดยทันที แต่ต้องอาศัยเวลาบ้างเป็นบางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดมักจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสม ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เร็วอย่างที่ใจคิด แต่เราสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอน ช้าบ้าง เร็วบ้าง ขึ้นอยู่กับความยาก ความง่ายของปัญหานั้นๆ ประโยคที่ 6 นั่นก็คือ เราจะไม่เดียวดายเมื่อเกิดปัญหาครั้งใดก็ตาม ที่เรารู้สึกว่า ปัญหาต่างๆกำลังรุมเร้าเรา ให้ท่านลองหันไปมองคนรอบข้าง หรือรอบๆตัวเอง แล้วเราจะพบว่า เรายังมีคนอีกหลายคน ที่คอยให้กำลังใจเราอยู่ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ตอกย้ำหรือคอยสมน้ำหน้ากับความผิดพลาดของเรา เพื่อนร่วมงานคือกำลังใจที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นคือเหตุผลว่า เหตุใดเราจึงต้องทำงานเป็นทีม เพราะเราจะไม่มีคนคอยช่วยแก้ปัญหา และให้กำลังใจเราเมื่อยามที่เราล้มเหลวหรือผิดพลาดจากการทำงานนั่นเอง ประโยคที่ 7 นั่นก็คือ ใครๆก็เจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้น มั่นใจได้เลยว่า เราไม่ใช่คนคนเดียวในโลกนี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหา มีคนอีกมากมาย มีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนที่ต้องเผชิญกับปัญหาเช่นเดียวกันกับเรา เราไม่ใช่คนคนเดียวในโลกที่ต้องพบเจอกับความผิดพลาด และปัญหาของเราก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด หากเราลองพูดคุยกับคนอื่นดูบ้าง เราอาจจะรู้สึกว่า ปัญหาของเรานั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยก็ได้ ท้ายที่สุดแล้วเราควรขอบคุณปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะปัญหาทำให้เรามองเห็นแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนจากการทำงาน วิธีการแก้ปัญหา หรือแม้แต่ใครคือคนที่เราไว้ใจได้ หรือใครที่คอยช่วยเหลือเรา เมื่อยามที่เราเกิดปัญหา แต่อย่างน้อยที่สุดเราไม่ตอกย้ำซ้ำเติมความผิดพลาดของตัวเอง แต่ต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุด แต่หากเราไม่สามารถให้กำลังใจเราได้ ก็คงไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะสามารถทำได้อีกแล้ว หลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านได้เมตตาบอกไว้ว่า การปล่อยวางคือทางออก การปล่อยวางนี้ควรฝึกไว้ให้เป็นนิจ คือ การปรง หรือการปล่อยวางเมื่อปัญหารุมเร้า หากเรายิ่งไปยึดมั่นไปจับมัน คนที่หนักใจก็จะเป็นเรา ทางออกที่ดีคือต้องรู้จักอุเบกขา หรือการวางเฉยไม่ยินดียินร้ายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เพียงแต่คิดว่าทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องคิดหวัง แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในทุกขณะก็พอ หลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้ว่า หน้าที่ของเรานั้นทำเหตุให้ดีที่สุดเท่านั้น ส่วนผลที่จะได้รับเป็นเรื่องของเขา ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยมีการปล่อยวางเช่นนี้ แล้วทุกมันก็ไม่ลุมล้อม เราลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ